ใส่หอยลงไปครับวันนี้จัดเต็มเลย ตักไปครับผม สุดยอดแซ่บ โอ้ยตัวใหญ่ๆเลย นี่หอยครับ ไม่ได้หอยนะครับนก
หอย บ่รู้
<laughs> หอยกาบ
หอยกับหอยใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
เป็นหอยนะครับ บ้าน ขวาหอยขวาน ส่วนจะมาผัดหอยโหระพาแบบบ้านๆครับผม เดี๋ยวเราจะไปตำพริกก่อนนะครับ ใส่กระเทียมพริกสด พริกแห้งลงไปตาลทรายหน่อยนึงไม่ให้มันกระเด็นครับตำง่ายๆ
ไป ซื้อเฮ็ดมาลอยนึงเฮ็ดไอ้พอไอ้พอนี่ก่อนที่มาคุณวางไม่น้อยโอ้ยเห็นอีตอมอยู่ไหนอีตอมมันเอายังบ่ก็เลยมันเป็นของอีตอมเว้ยเอาไปสามคนเพื่อนก็ได้หลาย
โอ้
หลายมันแง่มันก็ได้หลายไปเนาะ
เครื่อง เครื่องกระติกบ้านยี่ห้านี่แหละยี่ห้ายี่หกเงินเข้า
มันขึ้นมันผัดแซ่บ
หอยก็หน่อยๆ มันลงไป เอ้ยอย่าอะไรมาละใส่น้ำมันลงไป วันนี้เราจะมาผัดหอยนะครับ หอยอยู่เขื่อนหอยตามด้วยพริกกระเทียมตำ มีพริกแห้งพริกสด อืม น้ำมันหอย จาง ว่า หอย เอ้ยซีอิ๊วขาว ผัดให้หอม อ่า วนรอบกระทะ
ปลาใส่ไป
วนรอบกระทะ ผัดซอสให้หอมครับ ซอสหอมได้ที่
ผัดไป
ใส่หอยลงไปครับวันนี้จัดเต็มเลย ตักไปแล้วครับ
ใส่แค่นี้กัน
เกะกะกันหนูครับ
เอาไว้บ่ เอาไว้ผัดบ่
อืม หนึ่งมาลงไปครับผม
ผัดหอยครับผม โหระพา ผัดหอยใบโหระพา แซ่บๆ
สุดยอดแซ่บๆ